นางสมฤทัยศรีบุรุษ ประธานมูลนิธิ ลำดับต่อไป นายภาสิทธิ์คีรีชน รองประธานคนที่สองค่ะ นางสาวปทุมมาเอี่ยมทวีเหรัญญิกค่ะ ไม่ทราบว่ามาหรือเปล่าคะ นางสาวสิริรัตน์วงศารสินผู้ช่วยเหรัญญิก นางสำเนาธนิกุล หัวหน้าปฏิคม นางกัญญาหนูเทพปฏิคม นางบุญชูคงราศีปฏิคม นายสุกเกษมคีรีชนปฏิคม นายธวัชชัยหนูเทพ หัวหน้ากิจกรรม นายณรงค์มากมี ฝ่ายกิจกรรม นายดำรงทองคำ ฝ่ายกิจกรรม และดิฉันนางสาวสายลุงศรีสุขวัฒน์รองประธานคนที่หนึ่งค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตต่อนะคะ มีนายชัยลินจันโทฝ่ายกิจกรรม